สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Chocgo World's Timeline กันอีกเป็นประจำที่นี่นะครับที่สังคม www.chocgo.com ของเราแห่งนี้ในทุกๆวันนะครับใกล้ที่จะถึงเทศกาลในวันวาเลนไทน์นั้นวันนี้ผมได้หยิบยกเอานิยามความรักนะครับที่มีคนมาโพสต์เอาไว้ในสังคม Chocgo ผมอ่านแล้วเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจถึงความรักนั่นก็คือความทุกข์เพราะความรัก ในโพสต์นั้นกล่าวเอาไว้ว่าทุกข์เพราะเกิดจากการพลัดพรากในขณะที่ยังผูกพันเวลาช่วยคลายใจที่ผูกไม่เหลือพันความเศร้าเวลาจะสอนให้ยอมรับการพรากเพื่อให้เราจะได้ไม่ต้องพลัดตกในทุกข์อีกต่อไป ให้กำลังใจกับความรักดีๆของทุกๆคนนะครับส่วนใครที่ผิดหวังในความรักหรือว่ายังคงมีความทุกข์อยู่ก็ขออวยพรทุกๆคนประสบความสำเร็จและก็สมหวังในความรักในเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้ทุกๆคนนะครับเช่นเคยครับวันนี้เราจะมีโพสต์อะไรดีๆที่น่าสนใจนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยครับสำหรับโพสต์แรกในวันนี้นะครับเราจะมาทำการแนะนำโฟลเดอร์ใหม่ของ Chocgo นะครับในชื่อโฟลเดอร์ว่า Incredible Hong Kong นะครับฮ่องกงในมุมที่คุณไม่เคยรู้นะครับวิธีการง่ายๆครับเข้าไปกดไปที่ Chocgo Channel นะครับกดเข้าไปแล้วก็ไปกดที่โฟลเดอร์ Incredible Hong Kong นะครับในนี้เนี่ยเราจะมีกูรูนะครับที่เป็นคนไทยอยู่ที่ฮ่องกงนะครับมาให้คำตอบ ว่าในเรื่องเกี่ยวกับอาหารในเรื่องเกี่ยวกับความงามในเรื่องเกี่ยวกับภาษาการท่องเที่ยววัฒนธรรมนะครับโดยกูรูของเราท่านนี้เนี่ยใช้ชื่อนามปากกาว่าแม่บ้านฮ่องกงนะครับปัจจุบันยังคงอยู่ที่ฮ่องกงอยู่นะครับเป็นคนไทยดังนั้นใครก็ตามที่สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดข้อมูลอะไรเกี่ยวกับฮ่องกงนะครับเข้าไปที่โฟลเดอร์นี้แล้วพิมพ์คอมเมนต์เข้าไปนะครับแล้วทางกูรูของเราเนี่ยก็จะมาตอบในสิ่งที่หลายๆคนข้องใจนะครับเข้าไปเลยนะครับในโฟลเดอร์ใหม่ของเรานี้ Incredible ฮ่องกงครับ ต่อไปนะครับใครก็ตามที่มีแนวความคิดว่าจะขอคนที่คุณรักแต่งงานนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังกระฉ่อนเลยนะครับวิธีไอเดียดีๆนี้ในโลกไซเบอร์นะครับพิมพ์ search คำนี้เลยครับ Vote for Love ขอแต่งงานผ่านป้ายหาเสียงนะครับไอเดียดีๆไอเดียน่ารักน่ารักแบบนี้สามารถที่หยิบยกนำไปใช้กันได้นะครับโพสต์ดีๆนี้โดยคุณเด็กน้อยครับ สำหรับโพสต์ต่อไปนั้นเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับหลายๆคนอาจจะนึกไม่ออกว่าเราจะมีไอเดียดีๆอะไรนะครับที่เราจะไปทำการเลือกซื้อของนะครับให้กับคนรักของเราเพื่อเป็นของขวัญในวันเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับลองเข้าไปที่โพสต์นี้เลยนะครับพิมพ์ search คำว่า10ของขวัญยอดเยี่ยมที่น่าให้ผู้รับมากที่สุดนะครับในโพสต์นี้จะมีการแนะนำถึงของขวัญนะครับที่น่าสนใจเอาไว้เป็นไอเดียดีๆนะครับเอาไว้ให้ทุกคนสามารถที่จะไปซื้อของนะครับของขวัญให้คนที่คุณรักได้ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นผลงาน handmade ของคุณอาจจะเป็นตั๋วเครื่องบินหรือโปรแกรมทัวร์พาหวานใจเราไปสวีทกันในเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับส่วนที่ว่าจะมีไอเดียดีๆอะไรเก๋ๆนั้นนะครับไปติดตามได้ที่โพสต์นี้นะครับโพสต์โดยคุณดอลลี่ครับ สำหรับโพสต์ต่อไปนั้นในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับหลายๆคนอาจจะมีแนวความคิดที่อยากจะพาคนรักของเรานั้นไปพักผ่อน relax กันสบายๆนะครับสักคืน2คืนใกล้ๆนะครับแนะนำที่นี่เลยครับเกาะเสม็ดพิมพ์ search คำนี้เลยครับ10ที่พักที่นักท่องเที่ยวนิยมมากที่สุดนี่นะครับเป็นลายนามของที่พักนะครับที่มีคนมาทำการรีวิวเอาไว้เป็นที่พักที่มีคนยอดฮิตบนเกาะเสม็ดนะครับใครๆก็นึกถึงว่าเอ๊ะเวลาเราไปเกาะเสม็ดหนึ่งเราเดินทางใกล้ๆใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงสามารถขับรถไปได้นะครับหาดทรายขาวๆน้ำทะเลเย็นๆบรรยากาศแบบนี้เหมาะกับคู่รักนะครับสุดแสนจะโรแมนติกส่วนที่ว่าจะมีที่พักอะไรที่มีคนไปทำการรีวิวแนะนำนั้นเข้าไปติดตามได้ที่โพสต์นี้เลยนะครับโพสต์ดีๆนี้โดยคุณ My Happiness ครับ โพสต์ต่อไปนั้นเป็นโพสต์ที่แนะนำนะครับมาจากโฟลเดอร์ Incredible ฮ่องกงนะครับใครก็ตามที่เป็นสาวกของประเทศฮ่องกงนะครับเวลาไปฮ่องกงทีไรเนี่ยนึกไม่ออกว่าอยากจะไปทานร้านอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งมีคอมเมนต์ครับว่าเป็นร้านอาหารที่คนฮ่องกงกันเองเนี่ยยังให้ความนิยมกันเลยนะครับพิมพ์ search คำนี้เลยครับภัตตาคารสุดยอดความอร่อยนะครับในย่านจิมซาจุ่ยบนเกาะเกาลูนะครับ ภัตตาคารในที่นี้เนี่ยที่กูรูของเราแนะนำมาเนี่ยเป็นคลิปนะครับเป็นคลิปรีวิวนะครับชื่อภัตตาคารว่าสปริงเดียนะครับโดยที่ว่าในร้านนี้เนี่ยเปิดกันมาร่วมๆประมาณ40 ปีนะครับอยู่ใกล้ๆโรงแรม Holiday Inn นะครับอยู่ในย่านจิมซาจุยนะครับทีนี้เนี่ยก็จะมีเมนูที่ขึ้นชื่อใครก็ตามที่ชอบกินหูฉลามเป็ดปักกิ่งนะครับก็ไปที่ภัตตาคารนี้กันได้นะครับแต่ราคาอาจจะค่อนข้างที่จะสูงหน่อยส่วนที่ว่าจะมีรายละเอียดนะครับในการแนะนำในร้านค้านี้อย่างไรนะครับไปติดตามได้ที่โพสต์นี้เลยนะครับโพสต์โดยคุณแม่บ้านฮ่องกงครับ สำหรับโพสต์สุดท้ายในวันนี้นะครับกลับมาอีกแล้วนะครับใครก็ตามที่ชอบเรื่องราวความตายคุณไสยนะครับเรื่องสยองสยองกลับมาแล้วนะครับพิมพ์ search คำนี้เลยครับอานิสงส์ของพระคาถาชินบัญชรนะครับเป็นเรื่องราวความจริงนะครับของคนคนหนึ่งที่รอดตายมาเพราะอานิสงส์ของพระคาถาชินบัญชรนะครับไปฟังเรื่องเล่าเรื่องจริงตรงนี้ของทางบ้านได้เลยนะครับโพสต์ดีๆนี้โดย Shock Scar Radio นะครับ ทุกๆคนนะครับยังสามารถที่จะบอกสมัครพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับให้ช่วยกันเข้ามาทำการกด love ให้เราช่วยแชร์ออกไปให้สังคมภายนอกเนี่ยให้ทุกๆคนเข้ามาทำการให้คะแนน love กับเรานะครับคะแนนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงทุกๆวันนะครับทุกคนยังสามารถที่จะชนะเลิศกันได้เพราะตอนนี้ยอด love เนี่ยไม่ต่างกันมากนะครับกิจกรรมบอกรักให้โลกรู้ชิงรองทองคำนะครับเราจะตัดสินยอด love สูงสุดกันวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับในเวลา 6 โมงเย็นนะครับ 18 นาฬิกาและเราจะทำการประกาศผลวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับในเวลา 17 นาฬิกาครับ และกลับมาติดตามนะครับการรายงานกิจกรรมบอกรักให้โลกรู้ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.chocgo.com ของเราที่นี่ทุกๆวันนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ